สวัสดีครับ ผมเดวิดจาก bangkokhomecondo.com วันนี้ผมพามาดูคอนโดตรง BTS พระโขนงนะครับ เป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกัน คอนโดที่นี่นะครับ ชื่อว่าเลอลักนะครับ คอนโดเลอลักอยู่ตรง BTS พระโขนง ด้านล่างเนี่ยเขาจะมีเป็น community mall นะครับ มีร้านอาหารต่างๆนะครับ ให้มานั่งกิน มีชื่อเสียงมากแถวนี้ครับ ชื่อว่า W District ห้องนี้นะครับขนาด 50 ตารางเมตรนะครับ 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ หลังจากเข้าประตูมาแล้วนะครับ ประตูจะอยู่ด้านหลังผมเนี่ยนะครับ เข้ามาก็จะเจอกับส่วนของครัวนะครับ ครัวก็จะมีตู้เย็น 2 ประตูให้นะครับ มีอ่างล้างจาน มีเครื่องดูดควัน มีเตาไฟฟ้านะครับ มีไมโครเวฟ แล้วก็มีเครื่องซักผ้าฝาหน้าให้นะครับ ถัดมาจะเป็นส่วนของห้องน้ำนะครับ เป็น double door นะครับ ก็คือสามารถที่จะเข้าจากทางห้องรับแขกก็ได้ หรือว่าจะเข้าจากทางห้องนอนก็ได้นะครับ ส่วนบริเวณด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นส่วนของ living room นะครับ ก็จะมีโซฟารูปตัว L ให้ มีทีวีตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ ถัดมาก็จะเป็นส่วนของการ รับประทานอาหารนะครับ ก็จะนั่งได้ 4 ท่าน ออกไปก็จะเป็นระเบียงนะครับ สังเกตว่าจะได้ยินเสียงเหมือนกับน้ำตกนะครับ ก็คือว่า วิวของห้องนี้นะครับ ก็จะเป็นวิวของสระว่ายน้ำที่อยู่ชั้น 6 ของโครงการนะครับ แล้วก็ จะเป็นวิวโล่งเลยนะครับ ไม่มีอะไรบัง เป็นวิวทิศใต้ด้วย ก็ไม่ร้อนนะครับ ลมก็จะเข้ามาตลอดนะครับ ถัดจาก ระเบียงนะครับ เข้ามาก็จะเป็นห้องนอนนะครับ เตียงให้เป็นแบบ 6 ฟุตนะครับ ผนังเนี่ยครับจะเป็นกระจกเต็มเพดานนะครับ เต็ม ผนังเลยนะครับ แล้วก็ทางด้านนี้ก็จะเป็น เหมือนกับ walk-in closet นะครับ ปิดประตูมาเราก็จะ ไม่เห็นห้องน้ำนะครับ แต่ว่าถ้าอยากจะเข้าห้องน้ำก็ สามารถเข้าได้จากทางนี้นะครับ หรือว่าจะเข้าจากทางห้องรับแขกก็ได้ สำหรับคนที่สนใจนะครับ อยากจะเข้ามา ชมโครงการนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อผมได้นะครับ อยากจะเข้ามาชมติดต่อผมได้ตามรายละเอียดที่ผมให้ไว้ด้านล่างนะครับ สำหรับครั้งหน้าผมมีคอนโดที่ไหนมาฝากก็รอติดตามชมกันละกันนะครับ สำหรับวันนี้ผมไปก่อนแล้วนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ